สวัสดีครับ ผมพุฒิธร ฉวีทองครับ เก่งครับชื่อเล่น เอา guitar มาเล่น ตอนแรกไม่ชอบครับ แต่พอเห็นพี่ชายเล่นแล้วมันเพราะจังครับ ก็เลยแอบไปเอาของพี่มาเล่นครับ แอบไปเอาของพี่มาเล่น ตอนนั้นก็แบบ อยากเล่นเป็นแล้ว ก็เลยอยากไปเรียนดนตรีครับ เรียนได้ไม่กี่เดือนครับ ก็ออกมาฝึกด้วยตัวเองครับ ก็ ผมจะเล่นได้ไม่เร็วครับ แต่ผมจะชอบเพลงที่เพราะๆครับ ผมฟังเพลงทุกแนวเลย ผมชอบหมดเลยครับ ผมไม่เคยจำกัดว่าอันไหนไม่ดี ดีไม่ดี แต่ผมฟังมันเสมอครับ ชอบทุกทุกแนวครับ เป็นการประกวดปีแรกด้วย ตื่นเต้นมากครับพี่ ตื่นเต้นสุดๆครับ เนี่ยดีใจมากแล้ว ไปอวดพ่อกับแม่ได้แล้วครับ